วิเชียรบ้านทุ่งเฮ้วิเชียรบ้านทุ่งเฮ้
สุดยอดมากๆรับส่วนบุญส่วนกุศลด้วย
กไก่ออ่าง6775
ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมทอดกฐินสามัคคี ก่อนที่จะสิ้นสุดวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่วัดหัวค่ายในขณะนี้ตอนนี้ฝนตก มาอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้ฝนตกอย่างรุนแรงแต่ความศรัทธาความเลื่อมใสไม่เป็นอุปสรรคต่อฝนตกนะครับถึงแม้ฝนจะตกก็ยังมากันกางร่มกันมานะครับก็ถือว่าสนุกสนานอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้คาดว่าไม่ต่ำกว่า3 ล้านแน่นอนนะครับวัดหัวค่ายโดยเฉพาะประธานรองอธิบดีกรมชลประทานนะครับท่านวิทยาได้นำเงินมาตอนนี้ยอด2 ล้านนะครับ ไม่รวมกับกองอำนวยการไม่รวมกับผู้อื่นๆก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า3 ล้านแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านที่มีโอกาสได้ชมคลิปวิดีโอวิเชียรบ้านทุ่งคลิปนี้ นะครับเสมือนหนึ่งว่าท่านได้มีส่วนร่วมในการทอดกฐินไปด้วยขอให้ท่านรับส่วนบุญส่วนกุศลขออนุโมทนาสาธุบุญมายังคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ผมมายืนอยู่ในเต็นท์นะครับในเต็นท์ก็ไม่โดนฝนแต่ว่าข้างนอกนะครับฝนจะตกหนักมากเลย วันนี้โรงครัวมีอาหารหวานคาวหลายเมนูทีเดียวนะครับมาจากนักบุญที่มาร่วมทอดกฐินในรูปของอาหารที่นำมาที่โรงทานนะครับมากมายก่ายกองทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้คิดว่ายอดการทอดกฐินของวัดหัวค่ายนะครับ ไม่น่าจะต่ำกว่า3 ล้านนะครับโดยประมาณแล้ว เพราะว่ายอดของท่านประธาน รองอธิบดีกรมชลประทานนะครับเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ท่านก็เป็นลูกหลานพี่น้องชาวอำเภอหัวไทรนะครับได้นำยอดเงินมาประมาณ2 ล้านนะครับที่จะมาทอดกฐินให้กับวัดหัวค่ายอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่รวมกับพุ่มกฐินคณะอื่นๆไม่รวมกับกองอนุโมทนาคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า3 ล้านโดยอนุมานนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งบรรยากาศวันนี้ เต็มไปด้วยผู้คนที่มาด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใสอิ่มบุญกันทุกคนก็หวังว่า ทุกคนนะครับคงจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลแน่นอนตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่พุ่มกฐินในเต็นท์ ที่ไว้สำหรับต้อนรับพุ่มกฐินนะครับก็มีผู้คนมา กันมากมายทีเดียวนะครับ พุ่มกฐินมาวางไว้ที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จุดตรงนี้ด้านหลังผมก็จะเป็นโรงครัวนะครับโรงทาน ซึ่งมีผู้คนกัน หลบฝนก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็มาเลือกทานอาหารกันเยอะแยะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ ผมคงเข้าไปไม่ถึงนะครับว่าจะถ่ายภาพเมนูอาหารมาให้ดูคงเข้าไปไม่ถึงนะครับเดินลำบากด้วยกลัวจะลื่นล้ม เยอะมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นผัดหมี่ก๋วยเตี๋ยว ข้าวเหนียวย่างขนม นะครับอาหารพื้นบ้านพื้นเมือง เยอะแยะเหลือเกินนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็ถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมเห็นแล้วครับวันนี้วัดหัวค่ายก็รองจากวันสุดท้ายแล้วครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วของการทอดกฐินยังตกอยู่ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ยังตกไม่มีทีท่าว่าจะหยุด นะครับ
นะครับถวาย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ศาลาการประเรียนนะครับที่ประกอบพิธีถวายผ้ากฐิน
ผ้าไตรเสร็จแล้วนะครับเครื่องไทยธรรมตามมาเลยนะครับ เครื่องไทยธรรม ท่านบอกว่าพาทองมาแล้วพร้อมกับผ้าก็ถวายได้เลยนะครับถวายได้เลย
นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้นักบุญทั้งหลายก็กำลังที่จะถวายผ้ากฐิน
ท่านประธานได้อนุโมทนาพวกเราแล้วนะครับเป็นที่เข้าใจนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
และ บริวารกฐินนะครับตลอดถึงปัจจัยที่นำมาทอดกฐิน
อนุโมทนาบุญนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
เพื่อที่จะนำไปสมทบทุนในการซ่อมแซมบูรณะอุโบสถ
นะครับ ทุกท่านประธานนะครับก็ถวายตามทีหลังก็ได้นะครับเพราะว่าจะมีขั้นตอน
ซ่อมแซม บูรณะอุโบสถหลังเก่านะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงซ่อมแซมอยู่นะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้รับส่วนบุญส่วนกุศลด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ในการถวายปัจจัยด้วยนะ
ตอนนี้ในวิหารก็แน่นไปด้วยผู้คนนะครับ แน่นไปด้วยผู้คนนักบุญนะครับที่หลั่งไหลกันมาจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศ สดๆที่ถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นในขณะนี้ครับ
ท่านกำลังประเคน ผ้าประเคนปัจจัยนะครับท่านประนมมือนะครับ ท่านประนมมือสาธุบุญด้วยนะครับผมก็ประนมมือด้วย
ครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ มาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่งช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากทีเดียวครับ